สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาเอื้อมมาอึกกระทึกลึกน้องในครัวแหน่เด้อจ้าสุขุสุคนเฮามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเสี่ยวจอยเพิ่นซื้อปลาซื้อผักซื้อมีมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสู่กันกิน เนี่ยเอาเผ็ด
สบาย
เออเสี่ยวจอยเพิ่นถูกเลขลาวเลขไทยพี่น้องเอ้ยถูกบ่หลายดอก
แสนหา
พอได้กินเนาะพอได้กินกันนี่แหละถูกหมื่นบาทเพิ่นว่าเนาะ ถึกหมื่นกว่าบาทนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถือเลขถือเบอร์เฮากับพากันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินเสี่ยวลมก็มาซอยเหยื่อน้องนัดเฮ็ดซอยเหยื่อผักซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะจ้ะทุกคนเนาะ
ใจดีไว้
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซื้อข้าวปุ้นมาสี่โลผู้อ้าบ่มัดไว้ในข้าวปุ้นนะนี่ข้าวปุ้นเฮาซื้อมาพี่น้องเอ้ยหลายสี่โลพุ่นเหยื่อข้าวปุ้นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเสี่ยวลมบ่สิเป็นคนเฮ็ดฝีมือเฮ็ดนะให้เฮาบ่เฮ้ยหรือให้โตเฮ้ย
เห็น
โตเนาะ
ใครเห็นเห็นแล้วนะ
เฮ็ดนำกันนี่แหละเฮ็ดรถเฮ็ดรถโอเค
อะไรจะว่า
นางเลยไหม
ปลานิลหนึ่งโตเด้อจ้าทุกคนเด้อต้มมันเปื่อยๆแล้วก็สิมาตำตำตำเอาน้ำมันเฮาเฮาสิเฮ็ดสูตรอันโบราณเนาะเสี่ยวเนาะ
เออ
สูตรเก่าๆของเฮาแหละเนาะ
มาน้ำปุ่นน้ำปลาเด็ก
เออข้าวปุ้นน้ำปลาแดกข้าวปุ้นน้ำปลาแดกน้ำป่นอะไรทุกคนผักนี่เชียวอ้านี่เอาเอาลงหม้อเลยบ่เอาลงหม้อซะน้ำมันยาเด้ออันน้ำมันน่ะของยิบมาใส่เด้อ
คันว่าเรียกโอ้
เอาอย่างลงหมอ
ปลาดุกเอาลงบ่บ่ลงยายายใส่
บ่ลงบ่ลงนะตัวนั้นมันสิโอเคเออตัวนั้นมันได้อยู่เลยจะเอาตัวนี้ลง
ลงมันสีขาวเนาะ เออเอายายายเอือบรถท้องซะเทน้ำมังกรที่เผานี่เอือบแล้วย่างก่อนเด้เอือบ
คันมีหัวซิงไข่แล้วก็บ่ได้สร้างเนาะ
อืมแม่นแหละ
ขาขาอันขาอ่อนยังบ่มี
มีบ่ขาอ่อนน่ะ
บ่
เอาลืมเสียว
อ่าสบายดีพี่น้อง
เนาะ
มาเด้อมากินข้าวปุ้นน้ำกัน
กินข้าวปุ้น
แม่มาเบิ่งแม่
ข้าวปุ้น
เอือบรถผู้ใดไอ้ใส่
แม่เห็นแรกๆเลย นี่ แรกบอก
เออแลบแล้วแหละอันนั้นก็ได้แล้วแหละเออล่างเรียบร้อยแล้ว
ล้างแล้ว
ฮักฮักอ่าซอยเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อป้างามเลยเหยื่อกะมีแต่งามๆเหยื่อพี่น้อง
ไปก็ได้คนหน่อย
อ่าเหยื่อข้าวปุ้นเฮาพี่น้อง
เขาบ่อยากไล่เขาส่งบินมาตัวนึง
ตาแซ่บตาแซ่บเนาะจ้ะทุกคนเนาะปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วก็สิเอาไปแกะเอาเนื้อมาหน่อยเนาะเออเอาโอเค
โอ
แหม้
ไปแล้วมันลงหมออยู่
แกะเอาเลยท้อง ใส่นี่ได้ลูกเออ
มาดูหกค่ะหมอ
อันนี้สูตรอันนั้นเด้อสูตรเจียวล้มบ่หกหกมากหกหก
หก ห ก
ตำพริกน้ำหนาแดงๆเด้อ
โอ้ยเบิ่งกูชิมเนี่ยของกูอยากเด้อืมอืม
โอ้ยหน่อยก็ได้นะ สูตรกูผัดจีอันจีอะไรนี่ของกู
เออเอาแล้วแต่โตอะ
บ่เห็นแล้วแล้วเนาะ
กระเทินเลยเด้ตำรถโน่นน่ะกัน
เออหกนี่กันเนาะสูตรเนาะ
อืมเอาเอาเชียวเอาสูตรเชียวเด้อเจ็ดเด้อบ่วงหนะบ่วงเฮ้ยเออ
คือบ่แม่น บ่บ่แม่นสูตรกูได้เฮ้ยกูเห็ดไปตามหมู่เลยสูตรกูนะมันสูตรกูนะมันปิ้งผักบัวผักมะเขือดิบ
อ่าต้อง เออ บ่
ผักเทียม
เออตอนตอนนี้แหละซะเอา
กระยามัน
เอาใส่แล้วผักเทียมนะหมอ
ใส่แล้วเดี๋ยวตำใส่กับอันนี้กูไม่ได้ใส่ได้มะเขือแดงกูใส่มะเขืออันดิบกาได้เห็ดไป
อืม พริกแห้งเขาใส่
เห็ดธรรมชาตินี่แหละอะ
ป้าโลกกลางเฮือนมึงได้นอนนะ
เอาตำแล้วก็ตองเอาน้ำ
เฮาคั่วหมักพริก กระเทียม หอมแดงเนาะ อ้าเนี่ยข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
กินลาย
คักหลายคน
กินลาย เจ็บแน่
ครัวเป็นจังไดแม่ครัวโอ้ข้าวปุ้นน้ำป่นปลาแดกอืม
น้ำปลาวดปุ่นน้ำปลาแดกจ้าโอ้ยคิวได้ห่าจ่อยเอ้ย
มันเห็ดอีสังบ่อีจอยบ่อือ
โอ้ยบ่คืนเห็นใจกูจังนี้
อืมพี่น้องเอ้ยน้ำมันแดงอ่องต่องเด้อพี่น้องนี่ ตายตายแซ่บแซ่บแซ่บสู เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออ้า น้ำปลาข้นเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นได้มันมันเด้
อืมสีสันไปตาแซ่บสุกเลยพี่น้องมันนี่สิพร้อมเสิร์ฟได้บัดนี้เนาะ
บ่บ่เอาบ่เกิดบ่เอา
แล้วแล้วพี่น้องแล้วละจ้าผลฟ้าเหยื่อข้าวปุ้น
อ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บ
มามามา
มาเด้อพี่น้องเงินโชคเงินเฮง
ข้าวปุ้นน้ำปลาแด ก เงินแห้งเจียวจอยพี่น้องเอ้ยเอาให้เสี่ยวรวยๆเฮงๆถึกหลายๆเด้อเสี่ยวเด้อถึกอีกเพิ่นเลี้ยงน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เงินถึงลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
โอเคโอเคมาพี่น้องมา แซ่บเงาบ้าเออเดี๋ยวอันแบ่งให้เขาเนาะทางอ้นเนี่ยถ้วยนี่เนาะ ให้ทางท้องไปส่งให้แล้วก็แล้วเนี่ย แยกไปกินเลยเนาะ มันจะได้กิน
ใส่ไม่หันเหงา
เอาเฮ้ยมึงเอามาถือมึง
เหนียวกับกระปุ่น เหนียวกับกระปุ่นน้ำก็ต่างหาก
อืมแม่นเลย เละบ่ เอามึงสิเมื่อแล้วเละ
เข้าไปในกันหน่อยหนึ่ง
ต้องแบ่งให้มัน เอาทงโลเด้ให้มัน ปุ่นก็มีหลายอยู่บอกบ่หลายเขาไปซื้อเอา กินผู้เดียวก็ได้อยู่ดอกจับสองจับเนาะ
ลองจับก็ได้
แบ่งให้
กินไปได้เลย
แบ่งกัน
สี่โลกูบ่ไปเบิ่งหอดบ่หอดสี่โลจังตอนเพิ่นเว้านะ
อืม
สามโลครึ่ง
อืม
อืม
รักเขาเนาะ
กูไปเยี่ยมเบิ่งแล้วกูซอหยัง
อืม
หอยกระปุ้นสี่โลมันสิซ้ำนี่วะกูว่า
อืม
กูก็ย่างอยู่กูก็ว่าอย่างนี้เลยแหละอืม หยิบใจหยิบใจแหละเออ
กิโลคือน้อยแต่เนาะ
กิโล เขาติด
กิโลหมูมันสิหั่งสิมีบ่เฮ้ยเนาะ
อ่ะ
โอ้แต่กิโลมันไปสั่ง ของน้อยบ่หลายกันเนาะ
เขาติดอันให้มาทิ้งเขาจังหาถูกทิ้ง
บีออกเลยได้มึง สิพ่อเลยได้มึงกูไปเยี่ยมเบิ่งสามโลครึ่งโว้ย
อืม
ให้ว่าเพิ่นเอาหยังบังไว้บนสิ่งค่ะ
น้ำตาลมันก็เนี่ย น้ำตาลดีกว่า
เพิ่นเอาแนวบังสิ่งไว้มันเห็นนะ
อืม อืม
บ่ให้หมู่เห็นนะ คันบริสุทธิ์แต่ปิ้นหน้าสิ่งออกให้ลูกค้าโลด
อืมอืมอืม
เนาะ มันบ่ออกไปทางข้างค่ะนะให้หมู่ได้เห็นนำ
ใส่น้ำตาลใช่บ่
ไม่ใช่แล้ว
ใส่แล้วก็มันจะเค็มหน่อยนึง
ใช่แล้ว
กูตัวเนาะชูเนาะผักเลย ข้าวเดียวนะคันมีปลาเนาะเว้ย เนาะ
อืม
พอนครึ่งชั่วโมงกันแล้วแล้วนะครับเขาสิมานั่งถ่าอยู่โอ้ยบ่ได้กินจักเทื่อคันนั่งแบบเนี้ย
น้ำจนบกกูข้างทาง
อืมโอ้ยมันก็เบิ่งกูลุยฝนน่ะว่าไปซื้อเนาะเว้ย
แล้วจัง ว่าอยู่
คันบุลุยพลสื่อบ่ได้มาเถอะปะนี้
อืมมาแล้วลูก ลุยเดินนะมาเพิ่มเพิ่มมา
เออเมื่อเมื่อล่ะ คนโซที่เศร้าว่า
เอ๊ะผักสลัดทอง อืมเด้ออืม
กินโลด
อืมกินแล้ว
กินโลดอยากอะไรกินโลด
พอดีแซ่บ เกลือกับกะปิพอดีเลย
อืม
อืมคักแล้ว
ไม่หน่อยเพราะว่าเค็ม
แซ่บ
บ่กินละ อิ่มแห้งแล้วบ่ลูก
กินจ้าง
อืม
อิ่มขนมมั้
บ่มันเพิ่นกินกับแม่ล่มก่อน
มีขนมไหมลูก
มันชื่อมันยังแน่เนี่ยฮะอืมผักเนาะ
เอาผักบงผักกะหล่ำ น้ำมันร้อน ไปให้ทำแม็ก
มันพืชมันก็ซื้อมาเลย
ไปทอดคั่ว โอ้
แม่ แม่
อืม
อีแม่ซื้อมาให้หยังเป่า
อืมไปใส่เครื่อง
ไปเสือ
ไปเครื่องนี้
เออ
ใส่เครื่องไว้เฮือนเพิ่นฮะไว้เฮือน ใส่เครื่องเมื่อเวียงจันทน์
แม่มึง ป้าหนีเลย
พาเดินดงนั่งมาที่เดินดงละ
มันอยู่เวียงจันทน์ เดินดง
อืม โดนหลาย
เด็กกบเขาไปจดเอาล่างซะขึ้นว่าเอาบนหรอก
อ๋อ
อยู่เวียงบ่ได้ไปไส
อย่างใส่กบตอนไหนบ้านนี้จ้ะ
ก็เลขกบเลขไทยอันเดียว
ไปบ้านนี้
ก็ขึ้นว่าจดแล้วบนน่ะ มาเบิ้งมันเป็นล่างเถอะ
เขาสั่งก็ถือร้ายอยู่เนาะเนาะ
อืม
แลน
มันถือเลขพี่น้องเลย
อืม ถึกหน่อยนึงพอได้กิน
หน่อยหนึ่งพอเลยกิน
อืม
ไม่ได้หลายดอก
จ้า
อืม
ตกอีก
แน่ยศจะได้ผลแบบนี้เนาะ
ตกอีกแล้ว
ไปไล่เอาเงินเลยเนาะไล่เอาเงินเลขเลยแล้วจ้ะ นี่ไม่ไงสร้างมัน เอาเสียกันผลไปก่อน
กูถือตลอด
แสนห้ากับสองร้อยไปบาทเนาะ แม่นบ่ สองร้อยไปบาท อันไหลเงินบาทแสนห้าสิบพันเฮา
อืม นั่นล่ะ
สองร้อยไปบาท
ร้อยปลายเออสองร้อยปลายเลยเนาะ
อืม
สองร้อยปลาย
เรียนหาสองร้อย
อืมมันมัน ถึงแล้ว
ปลาดุกมันมันอยู่แล้ว
สองร้อยแปดสิบบาท
เนี่ยอยากว่าเขาตื่นมองงาม
สองร้อยแปดสองร้อยเจ็ดสิบบอกสองร้อยห้าสิบนี่แหละ เด็กกะลำเอาไปไม่อันหนึ่งกับสลัด ไปจับ
มันอิ่มเลย
ยาเกือบบ่หมดแล้วเด้อนี่
สองจับกับผักเนาะ
อืม
เกือบบ่รอด
อืม ผักแซ่บแซ่บคือยากแต่โดน
มันเอาไปกินเอง
มาเมื่อกี้พัดเห็นเขาไปทิมพีสวนข้างกันเนี่ย
บ้านเฮาฮะ
บ้านเห็นไหมเพลงนั้นเนาะเฮ้ยเขาเปิดเพลงไว้เนาะ
เออเปิดเพลง
เออนะบ่ บ่แม่นวัยรุ่นบ่ตายเขาเปิดเพลง
ยันวัยรุ่นอยู่เพลงกับเพลงแดนนี่แหละ
อืม
เอาได้เถื่อมันผู้เฒ่ากับหมากก็มี
อืม
ผู้เฒ่ากับหมากก็มีเถื่อ
บ่มีดอก
เฒ่าในเมือง
บ่
เฒ่าบ้านนอกบ่มี
เมื่อ
ยันเด็กหน่อย
เมื่อวานนี้แหละ
สักหน่อย
ยิงเขาหยางสี่หาคนหยางทางไปเขาว่า
บ่
มาคอลลาเจนตาย
ฮะ
เขามาคอลลาเจนตาย
มาคน
โอ้ยนั่นแมน
เขาหยางเขาบอกพื้นกันไป
อืมไม่เอาไม่เอา
แล้ว อืม
เขาหยางเขาบอกพื้นกันไป
อันนี้บ่ทอง
มันเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสาม มันรุ่นละ
อืม
แม่นแล้วจ้ะบ่
แมน
เอ๊ะเออเฮ้ยเขาแห่อยู่เนี่ย ป้าคันเฮาแน่แน่แน่เนาะบัดนี้มันเปิดเพลงแดนเลยได้
แมนแล้ว เออเออ
มันกินหลายแนว
งานศพนะเออมันกินหลายแนวนะมันจะ
แม่นล่ะ มันสะสม
เดี๋ยวนี้คนอายุสั้นอยู่เนาะ
อายุสัญญาด้วยชูแนวใดยาได้ยาไม่รู้
อืม
ว่าความจริง
ดีเลย
รุดผ่อนไม่รู้
เราเบียร์ก็ไม่ต้องกินหลายเนาะ แทนตัวเองเนาะหาซื้อของกินมากินดีกว่าเนาะ
แม่น
เนาะ
เธอทำอยู่ทำกินกิน
อืม
ถือมันกินหลายเขา
แล้วมันดีแบบนี้ให้เป็นพักเป็นเงิน
ใส่ ใส่กระเพาะกระแพะ
เอาสลัดเด็กกินญี่ปุ่นล่ะ
แล้วยังบริกินนะก็จังแบ่งมาให้เขา สองคนลูกจากใส่หมอไหม
อืม อัดไปในหันยันแมงวัน
หมดแล้ว เบิกแบ่งเอาเมื่อมึงแม็กเด้อ หลาย นมก็แบ่งเอาเมื่อเจ้า แบ่งเอาโลดนะ
เอา
แล้วแบ่งให้ละคน
เอายา รอมันยา
อันนี้ก่อนเนาะ อืม เพื่อนนั่นโถเจ้าก็อิ่มเลยเนี่ย
แม่นกูก็อยู่ละ
อยู่เลยเนาะลมเนาะ
เออ
อยู่ล่ะ
กินไปได้บอกคนนะบอก ใส่ไปสิบใหญ่กันนะพี่น้อง
ทำนี่แล้ว
เออ
อันนี้อัดไปให้เลย
ทองจับน้ำมันจากรอดแล้วเนาะ
ยันแมงวันลง
นั่นล่ะ
ทองจับน้ำพอแห้ง
แม่งโตเลย
เศร้าหรือบ่ฟังแล้ว
กินทอง
พักนั้นเนี่ยอะไรอะไรมันจากคนนี้
ใจมันไว้
แล้ว
ขอบคุณแซ่บหน่อยเด้อ เริ่มแบ่งแบบไปเงินอ่อนใหญ่นะสวยเนาะ สองถ้วย รับไปเลยไปถุงลุงเอาไว้ นี่นะ
พักทำมาพูดใช่กันเลย
ที่เมื่อแล้ว อืม นี่ห้องมา
เมื่อใส่แกงเบาหู
เมื่อเก่งเบ้าหมดแล้ว
รูดพักให้รถทอง ทงหนึ่งแล้วก็เอาปุ่นใส่ทองจับ
ดิแน่
ทงหนึ่งใส่น้ำแล้วก็จบ
เบิ่ง ป้อง ตะโมกตุ
อัน รีโวหนาเอเวนเจอร์
นีโว
ปีสิบสี่เขาเสียเอกสารเสียบ่เจ็ดปีมึงจะเอาบ่
หัวปีแต่ลูกหัวปี
ที่ทำมา
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ้าแม่สีเมือง เจ้าแม่สีเมืองเลย
โอ้แล้วสิ
แล้วแต่
พูดค่ะ
นี่ไงสีม่วง
มาสีขาวสีขาว
ทองทำจับ
สีเขียว
เออนั่นแหละโอเค
สีขาว
เออเออละ นี่แหละพอดี ตามนั่น เอาแต่เอาเอาเลยนะ
ทำไมยาย
เอาแก้ทุ่งเราเนี่ย
มันซุป
เราเรียกนะ เอาอันถาดไม้ตะอุ่นนะเนาะ ใส่ ก้านหรือเนาะเว้ยเนาะ
ใส่ถุงยางก็ได้
นะ
มันจะบ่ได้ไปเอาไปมาเห็ดคือแบบเห็ดให้เราเนี่ยจบ
เนาะ ตรงโลกก่อน
แล้วก็ใส่นั่นใส่นี่เลย
แบ่งก่อนพี่น้องเว้ย
เมื่อมันบอกอย่าง ฟังนะ
แบ่งพูดไป
เบิดแล้ว
เอาเออ
เบิดแต่แม่ยังเบิ่ง
กูเงินลูกหมกกูกินมันอิ่มมันเนี่ยสู
เอาหม้อเออห้องเอามาให้อันนั้นแล้วพอวันกับอันนั้นเออนัด
แค่หัวโลด อืม
โอ้ มัน
มันเบามันเบา
เว่า
พวกโป่ง
มันเว่าโป่งได้อีอันน้อยแก่นจันทร์เนาะ อันนี้ของนางอ้นไป แบ่งกัน เนาะ เด็กมันเหลือหลายอยู่เชื่อมได้เอาเมื่ออยู่
ได้หนึ่งก็ได้
แล้วนั่น กูจะเพิ่มน้ำอีกกว่า
กูว่าเลยเห็นน้ำได้
เออเฮ้ยกูก็ว่า
อย่าเห็นได้น้ำมันอันนี้ฮะมันบ่แซ่บ
อืม
เห็นน้ำขุ่นๆอิเล่แล้วให้คัก
หม้อ หม้อน้อยได้หม้อน้อยก็ได้ทามเนี่ย มัดไว้แล้วเนาะ
หาอยู่มุนอยู่ค่ะ
เออ เอาละขอวาง พออ่ะ บ่เบิดดอกต้อง เอาลูกเขาเอา ปลาตัวสวย ทั้งลุ่มคนเลยสู
อืม
คนคักคนแน่เด้อ เออทองโอมันตินมึงลืมบ่ทอง กินไหมกินไหม
อืม
โอ้เหลือนี่ มึงเอาเมื่อเด้อจอยล้มเที่ยว
เออ
เหลือหลายอยู่ดอก พุ่น เพราะนั้นมันจะเอาคนหาโลกับพุ่น
กินชนะมันบ่ได้เปลืองกับพุ่นนะ
เนาะ นี่
อืมยังลูกมึงไงเด้อ
นะ
ยังไม่หลาย
เออเออนี่เด้
ยังลูกยังผัวหั่นดิ
เฮ้นี่เด้
เออ
แล้วพ่อไอ้มัดแขนบ่ได้บอกมึงบ่น่ะ
บอก
ใช่
ทางกูยังว่าบ่ทาเอฟซีบ่ได้ไปยังว่าอยู่
บ่อันนั้น
ใช่
อันนี้ให้สาวอ้นพี่น้องอันนะ ไปส่งแล้วเนี่ยไปลูกไป เออท้องลูกก่อนอาจารย์ก่อน เอา
บอกไผบอกไผลูก
จักหมวกจักอีหยังบ่โอ้ย มุดมัดได้สู
อืม
จักอีหยังยาอยู่ในเรือนครัวนี่วะอ่ะ
ของไผลูก
เอาไปส่งให้เราไป เลยเอาอันนั้นเด้อเฮ้เอาจานเอามาเด้อ
เอาแหละ
มันเสียสองสามอันจานนัดมามาเอาไว้ลูกเอา
ไผเอาหรือว่า
ใส่ไว้ให้
กินเดี๋ยวก็ให้กูโชว์อิ่ม
ใส่ไว้ให้ลูกตัวก่อนเด้อ
มากูได้เฮ้ยโชว์กับเพลงนมกู
อ๋อหนึ่งวันช่วย
เออยาตัวตายอะไร
เอาเลยบ่ลูกนี่เด้ เอานี่
ชองจับกับบ่จักรอดถูกแซ่พักหลาย
โอ้ยบ่อยากรอดแล้ว
อิ่มแล้วยัง
เออนั่นก็
กินรถกินรถ เอาไว้นี่แหละ
พอบ่
บ่เอาเรื่องเฮาน่ะ
อืมบ่ไหวเลยเนาะ
บ่เอา
เออ
เอ้ยยังเนาะเอาไว้คุณ
ไว้ให้ลูกมึง
อยู่หม้อนั่นลูก หม้อได้ก็ได้
เอามือให้ลูกมึงค่ะเด้
ตักโลดเออ นี่ เอาวันก่อนน้อยหนึ่งดอกโอ้ยกินบ่หมดดอกเจียวเอ้ย
เอาแม็ก
นี่
นั่นล่ะต้มนี่ล่ะ
บักแบ๊ก
เอาไปบักแม็กโลดเฮ้ยบ่หมด
บ่บ่บ่
เออ
ดอกเนี่ยอย่าบอกบ่บ่ได้เหลือหลายได้
ไว้จ้ะ เอาไปให้มันโลด
เออโก้ยเหลือบักหลายๆนี่ได้นี่
สองสามจับไปได้มันกินเลยเออ
เนาะอันนี้เขา ไม่ได้อยู่หม้อ เลี้ยงอยู่หม้อมันก็หลาย ตักโลดหม้อได้ก็ได้ฮะ อันอันนั้นก็
อ้าวปลาเสี่ยวหวานยังบ่ได้กินเลย
กินเลยบ่นะ บ่นัดบ่กินเลยบ่
เขาก็บ่ฮู้
เออป้านี่ให้เล่าเลยจ้ะ อืม อิ่มแล้วพี่น้องก็อยู่แล้วบ่ล้มบัดนี้
อยู่แล้ว
เป็นจังไดทุกคนอยู่หมดแล้วบ่
อยู่มันแล้ว
นั่นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
สองจับกับพักบ่อยากรอด
เฮ้พี่น้องลาไปก่อนคลิปนี่ค่ะพบกันคลิปใหม่เด้อ
เอ้า น่ะเขา